ทำอะไรกิน อ๋อทำอะไรกิน
สุกแล้วนะ
ทำปลานึ่งนะครับสมุนไพร
อ่ะ เอาเขียงออกไอ้นี่ใส่ไป
เดี๋ยวรอกินด้วยกันนะครับ ใกล้เสร็จแล้ว
เดี๋ยวเปิดฝานี้ให้ก่อนเก็บที่
แนะนำเซเว่นอัพไฟเบอร์ใหม่ มีในอาหาร
มือใครก็ได้
โอ้ย
อร่อยช่วยกระตุ้นการขับถ่าย
มาแล
ไฟเบอ้ร์ไฟเบอร์
วอันนี้หลบไป
เขียงมาจากไหน
Cars
นะ
24ช่องทางใหม่ในการซื้อรถมือสองออนไลน์
ถอดถุงมือทิ้งเลย
มีรถคุณภาพให้เลือกกว่า
ถอดถุงมือทิ้ง
1,000 คัน ผ่านการตรวจสอบ
ถอดถุงมือทิ้ง
แป๊บนึงสิ
คุณภาพมากกว่า 150 จุด ไม่เคยชนหนัก
ขาด
ไม่โดนน้ำท่วม ไม่โกงเลขไมล์
แป๊บนึงสิ
ขาด
แถมรับประกันนาน 12เดือนฟรีจดทะเบียนจัดการเอกสารและส่งรถให้ทดลองขับที่บ้าน
ถุงมือขาด
พร้อมจัดส่งให้ฟรีถึงบ้านหากไม่พอใจคืนรถได้ง่าย
ถุงมือมันบางก็อย่างนี้นะ โอ้ร้อนจัดนะครับ เพราะว่าไฟมัน ขึ้นมาไหม้หูจับนะครับ เดี๋ยวเรามีผู้ช่วย นะ
เดี๋ยว
น้ำมันหยดลงแค่ โอเค โอเค ได้อยู่
เทลง
มา
ใบตองออกใบตองออกก่อน
จับมาไม่ได้ ร้อนเอาถุงมือมาเอาไป
ร้อนลมสงกรานต์
มันเทมันไม่สวยนะครับเดี๋ยวจะจัด
เอาวางเลยได้ไหม
ประเพณีขึ้นปีครั้งก่อนสงกรานต์หน้าร้อนล้วนแต่สาดน้ำสาดความไม่ดีทั้งปี
เออ
แบบ
ให้สิ้น
ไปเถอะ
อย่าจนหยดรินเครื่องไม้เย็นช่ำ
ซุป
ปีนั้น
มาแล้ว
มาปีนี้เจอพี่จะสาดน้ำ
เฮ้ย
ดอกไม้เอาปนผสมไปรส
โอเค
ใจก็ชื่นละ
ซ่อม
น้ำจิต
นี่แหวกให้ดูปลานิดนึงนะครับ
จงใจไม้ทำนำพี่มาชอบน้อง
สวยงาม ขอจัดจานนิดนึงครับ
นี่ ช่วย นี่น้ำตาลอยู่นี่
รานรำ ร้อน ท่ามกลางลมร้อน
ว้าวว้าวว้าว
เดี๋ยวเรารอน้ำจิ้มแป๊บ
มาแล้ว
รอน้ำจิ้ม
นี่หั่นให้
แอบซ่อนรัก
ทุกท่านได้ดูนะครับ
ถุงมือทิ้งเลยถุงมือทิ้ง
รำเล่นวอนแอบช้อนตาจ้อง ปีนี้นาข้าวปลาไม่ค่อยดี คอยสักปี
ปลานิลนึ่งสมุนไพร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  เสร็จแล้ว นี่ไปตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยวรอน้ำจิ้มครับนี่ สวยงาม
แขนน้องมารำวง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ชื่นบานกัน
สวัสดีทุกท่านนะครับที่ยังไม่หลับไม่นอนกันนะครับผม เหมือนเรานะครับเหมือนพวกเรานะครับก็ยังไม่หลับไม่นอนครับ น่ากินขอบคุณครับ ยังไงก็ฝากติดตามครับ ช่อง Aroijing ทาง TikTok ของเรานะครับ ว้าวร้อนๆมาเลยใช่ครับผมร้อนไม่ใช่ร้อนแค่ปลาร้อนหลังไปหมดแล้วครับเนี่ยไฟจะไหม้หลังอยู่แล้ว
ยังไม่โฟนเลย
นี่ น้ำจิ้ม สำหรับจิ้มปลานึ่ง นะครับ เอาเขียงมาลองดีกว่าให้ เห็นกัน เห็นไหมไม่เห็นต้องตะแคงไม่เป็นไร อันนี้เลย ว้าว มาแล้ว ถึงเวลา ซิมบัง สวัสดีครับผมโหน้ำลายแตก หน้าคล้ายคุณจิ๊บวสุมาก <laughs> ขอบคุณครับโหขอบคุณนะครับที่ชมเหมือนพี่จิ๊บพี่จิ๊บก็หล่อครับแล้วก็แสดงว่าเราก็หล่อเนาะ เดี๋ยวยิ่งทำผมทรงนี้ได้คล้ายๆเลย
คลิปแรกอะอย่าได้
อิจฉาพี่จิ๊บได้เมียเด็กครับ สวัสดีค่ะสวัสดีครับผม อ่ะ พทินวงศ์ใช่ครับพทินวงศ์โกมินพทินวงศ์โกมินเทพสารไปดูด้วยนะ
ตั้มนี่แบตหมดนะ
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่
ของหนูแบตหมดเหรอ
แวะมาชมกันนะครับผม
ดูปลาดิ
นี่มาดูกัน ว่าปลาสุก สวยงามขนาดไหน นี่ครับขออนุญาต เคลียร์สมุนไพรออกก่อนนะครับ เคลียร์ไปกันเคลียร์ไปกันนะครับ ว้าว อันนี้ปลาสดมากครับเพราะไปซื้อมาเมื่อเช้าครับที่ตลาดนะครับสดๆเลยนะครับ
กินเลยกินเลย
สดๆเลยนะครับเมื่อเช้านี้แต่เพิ่งจะได้มากินตอนเที่ยงคืนนะครับ
วันที่13 เดือนเมษายน
อ่ะ เดี๋ยวแกะให้ดูนะครับ
ชาวไทยทุก
เห็นควันไหมเห็นควันไหม
คนมีความสุข
เห็นฟันไหม
อีกมือยกตะแคง
สนุกสนาน วันนี้เป็นวันสงกรานต์วันนี้เป็นวันสงกรานต์เรามา
เห็นไหมเห็นฟันไหม เห็นยัง ยัง อ๋อแล้วแต่ไม่เล่นละ
อีกมือตะแคง
สืบสานวันปีใหม่ไทย วันที่ 13เป็นวันมงคล
โอ้ อันนี้อันนี้ อันนี้อันนี้
คนไทยทุก
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
คนมีสุขล้นท่วมท้น
เห็นไหมเห็นไหมเนี่ย
ฤทัยทำบุญวันขึ้นปีใหม่
โอ้โห
ทำบุญวันขึ้นปีใหม่ประเพณีไทยในวันสงกรานต์สาดน้ำรดน้ำกันให้ชื่นช่ำเช้าจนค่ำรำวงกันสนุกสนาน
ควัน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  ร้อนๆเลยนะ เอานะ จัดเลยนะ จะกินแล้วนะ กินตอนเที่ยงคืนเนี่ยนะ โอ้ย
ส่งน้ำพระสละปัจจัย
แซ่บเลยแซ่บเลย จัดเลยนะ
ให้ทาน
กินแล้วนะ จริงๆนะ
เลี้ยงอาหารนกกาปล่อยปลาลงคลองวันที่13เดือนเม
ใครจำจิ้มเหรอ
ษายน
อร่อยอ่ะ
ที่ทุก
อร่อยจริง
คน ชาวไทย